คุณเชื่ออะไร มันก็จะกลายเป็นความจริงของคุณ คุณคิดแบบไหน คุณก็ได้แบบนั้น คนส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น คนอื่นพูดว่า ยาก ทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ก็เชื่อเขา ทั้งๆที่เป็นความคิดของเขา ไม่ใช่ความคิดของเราเลย คุณลองสังเกตดู เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่า ยาก สมองของคุณจะสั่งให้จำกัดความสามารถของคุณทันที เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ สมองของคุณจะสั่งให้ร่างกาย หยุดทำสิ่งนั้นทันที หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าเบื่อ สมองของคุณจะสั่งให้ คุณหยุดการเรียนรู้สิ่งนั้นทันที หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าเหนื่อย สมองของคุณจะสั่งให้ร่างกายของคุณอ่อนแอทันที หรือถ้าคุณคิดว่าขี้เกียจ สมองของคุณจะสั่งให้คุณหยุดทำ ไม่รับผิดชอบสิ่งนั้นทันที จงกลับมาเชื่อตัวเอง ทำสมาธิ ฝึกสติ รับรู้ความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวย ติดตามผมได้ทุกช่องทาง บ๊ายบาย